และนี่คือเกมที่มีชื่อว่า Mister Billion เอาเราดูเหมือนว่าเริ่มต้นมาเนี่ยเราจะมีตัวละครอยู่ตัวเดียวนะ แล้วก็เราตั้งชื่อได้ด้วยแฮะ แน่นอนอ่ะเราจะตั้งชื่อคุณว่าลุงสมตุ๋ยแล้วกัน เอาล่ะเราไปเริ่มต้นเดิมรู้สึกเหมือนเราจะเริ่มต้นแบบยากจนเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะนี่คือเรื่องราวของเราเมื่อยังเด็กนะเราก็มีความฝันนั้นยิ่งใหญ่โอ้แล้วเราก็อยู่ในบ้านที่ดูเหมือนจะหลังใหญ่เลยนะเนี่ย แล้วก็ดูเหมือนจะโอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้าฉันสร้างธุรกิจบนที่ดินของแกโอ้โหดูเหมือนว่านายตะตองนี่จะมายึดบ้านของเราไปนะเฮ้ยมันทำลายบ้านของเราด้วยแล้วนี่ ฉันจะเอาคืนเขาให้ได้เลยสิบปีต่อมาเออสวัสดีค่ะฉันมาสัมภาษณ์งานเอิมเดี๋ยวนะฉันฉันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงทำไมสวัสดีค่ะเออภาษาไทยน่าจะแปลเพี้ยนๆหน่อยช่างหัวมาละกันโอ้อีกคนหนึ่งที่ไร้ค่าอันนี้มันเรามาสมัครงานกับนายสตองด้วยเหรอเนี่ยมันทำลายบ้านเราไปแล้วยังจะมาสมัครงานกับมันอีกแล้วคุณรู้อะไรบ้างอะฮะไอ้คนยากจนเฮ้ยบังอาจว่าฉันยากจนเหรอฉันจะแก้แค้นแกที่ทำลายบ้านของฉันอาฮูฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่าเฮ้ยแกเห็นตัวเองหรือยังแกจะทำอะไรกับฉันได้อะฉันจะแซงแก ไปเป็นรายชื่อคนที่รวยที่สุดได้ได้เลยฮ่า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 เอาล่ะทุกเหมือนว่าเรามีภารกิจที่เราจะต้องแก้แค้นในนายสตองนี่นะเอาล่ะเริ่มต้นมาเราไม่มีบ้านไม่มีเงินไม่มีเวลาให้เศร้าเสียใจเอาล่ะมาหาที่พักกันก่อนเรามีที่พักให้เลือกสองแบบระหว่างอาศัยอยู่ในเต็นท์กับอยู่ในโฮสเทลซึ่งถ้าอยู่ในเต็นท์เนี่ยเราน่าจะหาอืมอันนี้ก็เจ็ดสิบห้าต่อเดือนเรามีอยู่ หนึ่งเค ใช่ไหมอาศัยอยู่ในเต็นท์นี่น่าจะลำบากไปแต่ว่ามันประหยัดมากกว่าแต่ถ้าในโฮสเทลถ้าคิดโตต่อเดือนก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเราเอาเป็นอยู่ในเต็นท์ดูก่อนละกันไปมันต้องยากจนที่สุดดิอยู่ในเต็นท์ก็น่าจะพอรอดได้อยู่หรือมั้งไปห้าสิบเองเดือนละห้าสิบเหรียญเอาละเราได้ที่อยู่แล้วต่อไปก็ต้องหาเงินอ่าตรงนี้คือหางานมาตอนนี้ฉันจะต้องหางานทำโอ้ดูเหมือนจะมีป้ายเออเป็นเป็นแบบเออคนถือป้ายอุ้ยนี่เป็นอาชีพที่ชาวต่างชาติทำเยอะนะเออทำตัวเป็นโบชัวเอาล่ะเรามีรายได้อยู่ที่หนึ่งร้อยต่อเดือนซึ่งสามารถพอจ่ายค่าเช่าแล้วเรียบร้อยเอาล่ะเมื่อหางานเสร็จแล้วก็อย่าลืมเราต่อไปต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนิดนึงเสื้อผ้าโอ้เสื้อผ้าสวยงามจะโอ้ต้องเสียตังค์เพิ่มด้วยนะน้องๆเนอะแต่ว่าโอ้มีเสื้อผ้าระดับสองโหราคาก็จะแรงๆเสื้อผ้านี่ยังไม่จำเป็นหรือเปล่ายังยังเอาไว้ก่อนได้มั้งแต่งานนี่ก็โอ้โหงานที่สองทำความสะอาดเงินมากขึ้นก็น่าจะน่าจะดีนะถ้ามาเป็นคนทำโอ้เสื้อผ้าเราต้องมีเสื้อผ้าระดับหนึ่งด้วยโอเคโอเคเข้าใจแล้วเราต้องเอาเสื้อผ้าก่อนเอิมไหนๆก็จะเป็นยาจกแล้วไปให้มันสุดเลยแล้วกัน ชุดดีๆโอเคชุดเราดูดีขึ้นเยอะตรงไหนวะเนี่ย เราเราได้ชุดแล้วก็ต่อไปเอิมทำงานเลื่อนขั้นมาทำงานเป็นคนทำความสะอาดไล่รายได้เพิ่มขึ้นอีกยี่สิบเหรียญต่อเดือนนั่นแหละตอนนี้มันไม่น่าจะต่อเดือนนะมันน่าจะต่อวันนะเอาล่ะเราจะต้องทำงานขั้นที่เอิมอะไรอ่ะโอ้เราต้องคอยดูระดับอารมณ์ของเราด้วยอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าหรือว่าโอ้ทำลายสุขภาพแล้วก็ทำให้เสียสมาธิด้วยโอเคโอเคนี่เราจะต้องโอ้มีการรักษาด้วยแมวมีการอาบน้ำผ่อนคลายอะไรเงี้ยรักษาด้วยแมวก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่หัวใจเราก็จะดูดีขึ้นด้วยนี่อันนี้ก็คือค่าสุขภาพเราต้องคอยดูแลสุขภาพของเราให้ดีด้วยโอเคทุกอย่างโอ้เวลามันเดินเร็วเข้าใจได้มันคิดเป็นเดือนจริงๆเวลามันเดินเร็วมากๆเอาละอันดับต่อไปฉันจะเป็นคนสวนได้จะต้องมีการประสบการณ์ทำงานอย่างแล้วสองเดือนโอเคตอนนี้ฉันทำงานมาแล้วหนึ่งเดือนอะไรกำลังจะขึ้นเดือนที่สองฉันจะต้องดูแลสุขภาพของฉันด้วยแล้วก็ต้องเล่นกับแมวไปด้วยนะสุขภาพจิตใจของเรานี่ก็ลดเร็วเหมือนกันนะเอาจริงๆนะก็ในอนาคตเราอาจจะย้ายบ้านอืมนี่ไงไปอยู่รถพ่วงได้เอาละตรงนี้สองเดือนยังเราน่าจะขึ้นเดือนใหม่ได้แล้วมาย้ายงานเป็นคนสวนโอ้ตัดสวนสวยมาตอนนี้อันดับต่อไปเราจะต้องเฮ้ยอะไรเนี่ยมีเหตุการณ์คนใส่หน้ากากบุกเข้ามาในบ้านคุณโอ้แกเก๋เอายังไงดีอะเอิ่มถ้าเรายอมจำนนต่อโจรนี่เฮ้ยแต่มันมีปืนอะโอ้โหสู้ดิสู้สู้มันเฮ้ยสู้มันชนะด้วยว่ะโอเคโจรที่ปรากฏเอิมมันเป็นตัวปลอมอ่ะโอ้ยแล้วตอนนี้เขามาเสนองานให้เราให้เรากลายไปเป็นรปภเอาดิเอาเอาเอาหมดเนี่ยแล้วก็อาหารเราต้องกินอาหารเอิมเอาเป็นกินข้าวแม่ที่บ้านดิของฟรีอ่าขอบคุณครับคุณแม่อร่อยมากซึ่งตอนนี้ระดับอะไรลดแล้วบ้างอาบน้ำอาบน้ำหน่อยแล้วก็เอ้ยยอมรับแมวนี่น่าจะฟรีนะเอาของฟรีไปก่อนของฟรีกดได้ก็คือรีบกดแต่ไม่เนี่ยรีบกดกดรัวๆอันดับต่อไปผมจะต้องเลื่อนการทำงานของผมมาเป็นนี่เออกาดรปภที่เขาเสนอให้ผมเมื่อกี้กับคนส่งไปรษณีย์เฮ้ยผมจะเป็นกาดกาดนี่จะต้องมีการทำงานโอเคเสื้อผ้ามีปัญหาอาหารไม่มีปัญหาหลักๆก็คือแบบว่าเราต้องคอยดูนะว่าระดับเขาต้องการอะไรบ้างเราจะต้องย้ายบ้านบ้างเออเปลี่ยนอาหารไปกินอาหารที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ระหว่างนี้ผมจะรอยามยามผมได้ยังโอเคได้แล้วมาปึ๊บตอนนี้ผมได้เป็นคนรวยตอนนี้ผมรวยขึ้นมาของคนทั่วไปถึง หกเปอร์เซ็นต์ แล้วเฮ้ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วอ๋อดูเหมือนว่าคุณกำลังอยู่ในย่านที่มีความมั่งคั่งและชายคนหนึ่งเดินเข้ามาอืมมีการยกของให้ทำน่ะเออเอาไงดีได้ดีครับผมผมเป็นคนดีอยู่แล้วโอเคได้เลยเจ้านายคุณถูกจ้างแล้วเยี่ยมไปเลยเย้ได้งานเพิ่มอีกแล้วเว้ยโอ้ นี่เป็นรางวัลสำหรับความพยายามของคุณผู้สนับสนุนถนนมอบเงินให้ห้าพันโอ้ยอยู่ๆก็รวยเกินเอาละเราจะฝากเงินฝากเข้าไปห้าพันอ๋อเขาเอาระบบเงินอันนี้มาให้เราทดลองฝากดูโอเคมันอาจจะมอบเอ่อเบี้ยยังชีพคนชราให้เราในตอนแก่ๆด้วยอะไรอะภรรยาของเจ้านายมาคุณขับรถให้ฉันได้ไหมเอิมได้เลยผมช่วยอีกแล้วผมไม่ใช่คนเจ้าชู้อะไรอ่ะเออขอบคุณน่ะโอเคได้บวกค่าหัวใจเพิ่มด้วยมีตำแหน่งงานคนขับมานำเสนออีกแล้วยามประตูสองร้อยห้าสิบเหรออุ้ยเป็นพี่เลี้ยงก็ดีเป็นคนขับนี่ไงโอ้เวลาเราผ่านภารกิจอะไรมันก็จะมีงานใหม่ๆขึ้นมาโอ้โหเสื้อผ้าระดับสองไปดูเสื้อผ้าระดับสองกันก่อนเอาละเราจะเอาเป็นโอ้เสื้อคุณพ่อก็ถูกดีนะเสื้อคุณพ่อแค่หกสิบห้าโอเคเอาเอาเอานี่แหละพอได้พอได้ปรับเป็นไงบ้างดูดีขึ้นไหมโอ้ดูดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้ผมไม่ใช่ไอ้คนจนอีกแล้วนะอุ้ยอะไรเนี่ยเอิมให้ผมยอมรับเหรอเออได้เลยอ่ะโอ้มีเป้าหมายในการทำด้วยมีการปิกนงปิกนิกอะไรด้วยโอเคเพื่อนแล้วตอนนี้ผมผมต้องรองานใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยถ้าผมเป็นคนขับนี่ได้เดือนละสามร้อยเลยนะเว้ยมันจะรวยเกินไปแล้วเพื่อนเอาละแล้วตอนนี้ผมเหลืออีกหนึ่งเดือนในการที่จะต้องรอโหตรงนี้รอนานเลยเดี๋ยวตอนนี้เราต้องพยายามกดอารมณ์กับหัวใจของเราให้เต็มเข้าไว้ครับผมทุกคนตอนนี้บ้านของเรายังไม่ค่อยดูเป็นบ้านเท่าไหร่นะเราอาจจะ ไปหาบ้านเพิ่มอีกสักหน่อยนึงโอ้นี่ก็คือฝากเงินแล้วมันก็จะได้ผลตอบแทนมานี่ไงฝากหนึ่งวันได้แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝากสามวันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้เราฝากไปได้ผลตอบแทน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไอ้ตอนนี้คนขับมาแล้วนี่เลื่อนขั้นเป็นคนขับครับผมนี่เรารวยถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ขวา แปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั่วไปมามันอยู่แล้วมันอยู่แล้วเออตอนนี้โอเคเพิ่มความสุขเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเป็นการศึกษาทุกคนต้องขี่จักรยานเป็นมาจัดไปมีการเพิ่มความเร็วในการเรียนรู้ด้วยโอ้โหต้องใช้เวลาศึกษาสองเดือนแล้วก็อันนี้คือรถเออเอาเป็นจักรยานแล้วกันนะน่าจะปลอดภัยกว่าบวกสี่สิบโอเคแต่ไม่เป็นไรจักรยานดูปลอดภัยกว่านะเพื่อนโอเคตอนนี้ได้จักรยานมาแล้วโอเคเรามีจักรยานในการเดินทางไปทำงานแบบขั้นต่อไปอะไรเนี่ยนี่คือ รถสุดเจ๋งคอลเลกชันเศรษฐีหมื่นล้านเฮ้ยดำเนินการดิยังไงโอ้โหเอาไม่ได้สักคันเลยเพื่อนเออเอาไว้ก่อนนะเพื่อนนะนี่ก็คือรถที่เราสามารถแบบซื้อเพื่อขยายอนาคตของเราได้อะอันนี้มันเป็นงานเสริมได้ด้วยโอเคอันดับต่อไปเราจะทำงานเป็นคนส่งของโอเคตรงนี้ต้องการอะไรบ้างไม่มีอะไรพิเศษได้เลยที่เหลือก็รอเวลาทำงานให้มันถึงนะโอเคตอนนี้เราเป็นพนักงานส่งพิซซ่าได้แล้วไปแก๊ปชัดๆเลยกระเป๋าเขียวเนี่ยโอเคความปรารถนาของฉันคืออยากเรียนการหั่นผักอืมได้เลยมาแกอยากเรียนทำหั่นผักได้เลยเพื่อนเฮ้ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วเออขณะกำลังส่งอาหารอยู่อ่ะคุณไปที่ดิสโก้ดนตรีดังมากแล้วคุณไม่สามารถได้ยินเสียงอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไรอ่ะกี่บาทอ่ะเราต้องจ่ายสำหรับค่าขนส่งอ่ะเอ อยังไงดีอะเรากดเครื่องคิดเลขดีกว่าตะโกนมันไม่มีมารยาทนะนี่เป็นไงเอาคุณเอาได้ได้ตังค์หกร้อยกับดีเจโอ้ยอุ้ยแต่ว่าเขาผลักใส่ไล่ส่งเราว่ะโอเคตอนนี้ภาระการใช้จ่ายของเราเกินว่ะนี่สวัสดีเพื่อนว่าไงโอ้ดูสินี่เหรอเศรษฐีของอนาคตเฮ้อมาจัดส่งเบอร์เกอร์อยู่เนี่ยนะเอาละถ้าแกอยากกลายเป็นคนที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงที่สุดนะนะเออเรื่องราวมันต้องเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆพวกนี้หรือเปล่า แน่ใจใช่ไหมว่าเรื่องราวของแกมันไม่เริ่มต้นเล็กน้อยเกินไปนะเฮ้ยอย่าดูถูกกันอย่างนี้ดิคนเรามันต้องขยันเออเดี๋ยวมันก็รวยแหละอ่ะนี่อาหารของคุณเชิญสนุกอาหารของคุณนี่เรามาส่งอาหารให้กับคู่อริของเราเนี่ยนะเฮ้ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วน้องหมาน้องหมามีท่าทีโกรธแล้ววิ่งไล่คุณเออเราเอาสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงโอเคโอ้โอนะสัตว์เลี้ยงนะโอ้ขอโทษนะมันกัดมือเราโอ้โหกับสุขภาพลดเลยโอ้โหโดนโดนอย่างแรงเลยเพื่อนเอ้ยต้องรีบรักษาเลยเพื่อนเอาเป็นอะไรดีที่มันจะขึ้นเร็วหน่อยเมื่อกี้โดนไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมโอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะเอาแบบเอาสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกันนี่เอาร้อยหนึ่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาแมวมารักษาทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนแล้วก็ตรงนี้ได้ตังค์ได้ตังค์มาแล้วก็มาพัฒนาอันนี้คืออันนี้คืออะไรอ่ะเงินพนันเหรอเอาลองดูดิ ศูนย์จุดห้า ปึ๊บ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 และนี้มันมันคืออะไรเนี่ยมันคือเอาเงินไปแจกแจกผู้ขอทานแจกทำไมล่ะปัดโถเอ้ยตัวเองรวยมากนั่งไงเอาไปแจกคนอื่นเอิมเดี๋ยวนะเราเราเรียนหั่นผักนานเหลือเกินเพิ่มความอุ้ยอุ้ยเรียนแพงเหลือเกินอะเจ็ดร้อยเลยเหรอไม่เอาเราไม่ต้องเร่งแล้วกันอะอันดับต่อไปเราไปดูงานเอ้ยอะไรอะงานของเราเหรอเออเปลี่ยนตัวเลือกในอดีตของคุณเพื่อเปิดเส้นทางในชีวิตเอาลองใหม่อันนี้เต้นเต้นได้ไหมเอาเยี่ยมนี่ไงได้แล้วอ๋อเราสามารถโอเคโอเคเราสามารถแก้ไขใหม่เพื่อเพื่อที่จะทำงานได้อ่ะเออนี่เราต้องแบบแกล้งทำเป็นว่าไม่กลัวนี่เฮ้ยไม่ได้เหรอโอ้โหสงสัยเลยต้องไล่ยังไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เราจะต้องลองใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะมันมีสามตัวเลือกนี่ตะโกนไล่เลยนี่คือถ้าถูกต้องมันจะทำท่าแอคอาร์ตสมาร์ทตอสนะน้องๆโอเคตอนนี้อาชีพโอ้โหนี่อาชีพเสริมงานเสริมงานเสริมมาเป็นดีเจแล้วกันนะทุกคนนะประสบการณ์ทำงานหกเดือนเอ้ยไม่ใช่ดีกว่าสามเดือนโอเคนี่เพิ่งจะหนึ่งเดือนนะแล้วก็ตรงนี้งานหลักของเราตอนนี้ก็คือคนส่งของห้าร้อยต่อเดือนซึ่งรายได้น้อยมากเลยครับผมตอนนี้ต้องทำงานเสริมก่อนตรงนี้ปั๊บโอเคตอนนี้เป็นดีเจแล้วก็อะไรอ่ะอันนี้คือธุรกิจเฮ้ยธุรกิจการปีนเขาสำหรับผู้สูงอายุโอ้โหรับดิครับรับอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วอ่ะที่นี่ไม่อนุญาตให้ใส่รองเท้าเข้านะเออโอเคผมจะอยู่เงียบๆอ่ะอืมฉันขอโทษนะเออคุณใส่อารมณ์กับผมมากเกินไปนะเปิดอาชีพใหม่ไหมเฮ้ยไม่ได้ว่ะเอาใหม่ร้องอีกเฮ้ยงั้นผมจะต้องไล่เธอไป ผมอยากเป็นคนดีแต่ว่าเป็นดีไม่ได้ก็เป็นคนเลวไปเลยอันนี้เปิดน้ำใส่ไม่ได้ทุกครั้งที่ทำอะไรมันจะมีผลกระทบต่ออารมณ์ไปด้วยนะนี่ไล่เธอไปเลยนี่เป็นไงโอ้ไล่เธอไปกลับกลายเป็นว่าประสบความสำเร็จในชีวิตซะงั้นโอ้โหน้องเอ้ยผมอยากเป็นคนดีเขาก็ไม่ให้เป็นว่ะอันนี้อะไรการเช่าไส้กรอกอันนี้ถ้าเราอัปเกรดขึ้นคุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นโอเคมันเป็นเหมือนเอ่องานออโต้อะเออจะมีรายได้เข้ามาเนี่ยเห็นปะว่าสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือผมควรจะฝากเงินเพิ่มผมต้องรอเงินนี้อีกตั้งสี่วันเลยเนี่ยสี่วันในชีวิตจริงเหรอเนี่ยอ๋อ สี่วันในชีวิตจริงเพื่อนเอ้ยผมสามารถอัปเกรดขึ้นได้โอเคผมจะอัปเกรดขึ้นอีกเป็นระดับห้าแล้วก็อันนี้โอ้โห สามจุดห้าเค เอาไปดิลองดูโอ้โหผมลงทุนธุรกิจเยอะมากเลยเนี่ยโอเคผมต้องเหลือตังค์ไว้บ้างห้าร้อยตอนนี้ผมอยากย้ายมาเป็นนักดนตรีแล้วแต่ว่าเงินยังไม่ขึ้นเลยเราต้องรอเหตุการณ์ต่อไปด้วยเหตุการณ์ในชีวิตยังไม่ขึ้นนะอันนี้คืองานระดับแปดนี่งานระดับเจ็ดเอ้ยมันเป็นงานเสริมนะเออมันเป็นงานเสริมใช่ใช่ใช่แล้วตอนนี้เป็นนักดนตรีได้แล้วได้งานเสริมอีกเดือนละสองร้อยเอาไปเพื่อนโอเคดีขึ้นเอาละตอนนี้เราสามารถปั่นสล็อตได้แล้วอย่าไปปั่นนะเว้ยในชีวิตจริงอะเดิมพันสูงสุด หนึ่งจุดสี่เค เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเอาเลยเลยบังคับเล่นด้วยมันอาจจะแจกตังค์รอบแรกโอ้โหแจกบ้ากับพี่ดิเอ็งหลอกข้าแล้วหมูนี่ก็เอ็งหลอกข้าเกินไป โอ้โหไม่แล้วมันไม่ให้กดออกด้วยดูดิมันจะเอาตังค์ผมไปหมดเลยอะไม่นะเอ้ยได้เว้ยโอ้นี่ไงมันแจกตังค์จริงด้วยโอ้ ระหว่างกูกำลังแสดงคอนเสิร์ตก็มีเพื่อนของคุณจรอยู่ในผู้ชมเฮ้ยใครวะมันคือชีวิตของฉันนี่เอ่อโบกมือ bye bye เขาแล้วกันโย่เพื่อนโอ้ คุณคือดาวเด่นไปเลยเพื่อนโอเคเรามีงานเพิ่มอีกแล้วนักร้องประสานเสียงนั่นเหรอโอ้โหเฮ้ยเราทำอะไรพลาดไปนะเหตุการณ์ในชีวิตเราเหมือนจะหายไปนะเอาละขั้นต่อไปมีอะไรเปิดมาบ้างโอ้โหมีชุดใหม่เราน่าจะได้เวลาที่ต้องอัปเกรดชุดเป็นขั้นสามแล้วเราเป็นนักร้องใช่ไหมเราควรจะเป็นแบบอ่ะชุดนี้แล้วกันอย่างน้อยก็ดูเหมือนแรปเปอร์แรปเปอร์แบบไหนวะเนี่ยแรปเปอร์ทรงอะไรของเขาวะเนี่ยแล้วก็รถรุ่นใหม่เอาล่ะได้เวลาอัปเกรดรถแล้วเพื่อนเราเป็นแมงกะไซเก่าๆดิโอ้โหยมันจ้าบขนาดนี้มายอมรับยอมรับได้เงินเพิ่มแล้วแล้วก็อันดับต่อไปเราต้องโอ้โหเรียนเราเรียนอันนี้คือแรงบันดาลใจโอ้ต้องเรียนผักให้เสร็จก่อนแล้วก็ตรงนี้อาชีพระดับเก้าตัวแต่ระดับแปดคือไม่ได้ปลดล็อกมาสองอันเลยอ่ะแสดงว่าเราน่าจะทำเหตุการณ์อะไรหายไปสองอันเพราะมันมาปลดระดับเก้าเลยอุ้ยนี่ยากเหมือนกันนะเนี่ยโอเคตอนนี้เราจะมาเป็นอุ้ยยามกลางคืนก็ดีนะได้นอนด้วยแต่เราจะเป็นนักร้องประสานเสียงก็ดีเหมือนกันแต่ยามกลางคืนมันเหมาะกับเราหรือเปล่ามันได้นอนด้วยนะพักผ่อนนะเพื่อนเฮ้ยไม่เอาเราต้องมุ่งหน้าสู่การเป็นศิลปินเพื่อนเอ้ยเอาละเส้นทางสู่ศิลปินของเราอยู่ไม่ไกลแล้วเพื่อนเอ้าคุณจอนมาอีกแล้วเหรออุ้ยถูกใจแล้วก็สมัครสมาชิกช่องอืมร้องเพลงด้วยกันดีไหมเฮ้ยไม่เอาเหรอไม่ชอบเฉยอ๋อโถเอ้ยอุตส่าห์เกือบจะได้เป็นบล็อกเกอร์แล้วอะไหนบล็อกเกอร์เอาใหม่เอาใหม่ถ้าจะเป็นบล็อกเกอร์ได้เลยต้องมีความคิดที่สร้างสรรค์เอาละนี่เลย โย่นี่ไงได้จริงด้วยนี่ไงได้เป็นบล็อกเกอร์แล้วรอเลยรอเงินมาเอาละเราน่าจะต้องอัปเกรดอาหารกันสักหน่อยนะฮะเอาเป็นข้าวโอ๊ตก็พอมั้งเออร้อยเดียวเองอันนั้นตั้งร้อยห้าสิบแพงไปอ่ะแล้วก็บังคับเราเลื่อนรถอีกแล้วใช่ไหมรอบนี้เราเอาเป็นรถบรรทุกเนี่ยโอ้โห แมงกะไซเราขับมาแล้วนานแล้วนี่ได้เวลาอัปเกรดเป็นไงนี่ความสำเร็จก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยแฟนสาวเหรอโอ้มีเลี้ยงน้องหมาอุ้ยมีแฟนมีแฟนเดือนละพันเอาดิแค่แฟนปัตโต easy การมีแฟนมันก็ต้องดีที่สุดในโลกอยู่แล้วโอ้โห คู่รักสุดแสนหวานหวานเจี๊ยบไปเลยนี่เราหาแฟนแล้วเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เหมือนการดูดวงเลยอ่ะอะไรอุ้ยเงินบวกห้าร้อยโอเคครับผมแล้วก็ดูเหมือนแบบมันจะเพิ่มค่านู่นค่านี่ให้ด้วยเออดีดีดีเอาละตอนนี้เราสามารถรับเงินได้เงินเต็มเนี่ยต้องมากดรับด้วยนะโอ้โหนี่เพิ่งรู้เนี่ยว่าเงินเต็มต้องมากดรับโอ้โหน้อยมากอัปเกรดตั้งเยอะโอ้โหได้ตังค์ทีละกันน้อยนึงอะไรน่าจะต้องเฝ้าหน้านี้ไว้นะแล้วก็มีงานอะไรมาเพิ่มบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์งานของเราเลยบล็อกเกอร์เนี่ยนี่งานในชีวิตจริงมาเลยเอาเราเพื่อที่จะเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกการสะสมรถยนต์ไม่ซ้ำใครเป็นสิ่งสำคัญโอกาสเหล่านี้หายากโอ้โหจะต้องซื้อจะต้องปฏิเสธงานจนกว่าจะซื้อได้โอ้โหเอาละวันนี้เราจะมาทำพอดแคสต์กันคุณสนใจเล่าเรื่องอะไรบ้างเอิมเอาเป็นสภาพอากาศไหมเยี่ยมไปเลยเพื่อนไลท์โอเคอุ้ยผู้จัดการวิทยุท้องถิ่นนะเฮ้ยอันนี้มีงานระดับสิบเอ็ดมาผู้จัดการวิทยุท้องถิ่นไหนไปดูรถก่อนว้าวโหรถราคาเท่าไหร่วะเนี่ยแล้วก็ได้เวลาที่เรามีแฟนแล้วอะเราต้องย้ายบ้านแล้วหรือเปล่า เราจะย้ายไปอยู่ในนี่ Rick and Morty เอ้ยนี่มัน Rick and Morty ชัดๆเลยคุณตอรี่โคโอ้นี่มันอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เราสามารถเชิญคนมาร่วมงานกับเราได้ด้วยเหรอโอ้ยมันจะดีนะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเราควรจะไปพักผ่อนหย่อนใจเออปิกนิกปิกนิกพวกเรามีแฟนแล้วอ่ะไปปิกนิกกันไหมอ่ะเออคุณแฟนนี่โอ้บวกค่าหัวใจเยอะอยู่ดูเหมือนว่าเราจะต้องไล่ทำเหตุการณ์อะไรข้างล่างนี่แหละเอออันนี้มาเยี่ยมแม่นะนี่แล้วก็จะได้เงินด้วยโอ้แม่ตังมาร้อยหนึ่งนี่มันเยี่ยมไปจริงเลยนี่เราต้องคอยนี่ดูข้างล่างเห็นตรงนี้ใช่ไหมตรงกลางตรงนี้ก็คือเอ้ยตรงนี้เปลี่ยนงานได้แล้วนี่ว่ามาเป็นผู้จัดการวิทยุท้องถิ่นแต่อาชีพบล็อกเกอร์ผมมันคืองานในฝันที่ผมทำมาตลอดนะคุณพี่อ๋อดูเหมือนว่าเราทำอ๋อตรงนี้เต็มก็เข้าใจแล้วมันก็จะได้รถหนึ่งคันโอเคโอเคตรงนี้เพิ่มงานโอเคเกมก็ประมาณนี้ที่เหลือก็เอิมต้องรอจนกว่าคุณจะรวยอ่ะเออว่าคุณจะรวยก็ได้จะอีกนานเลยอ่ะน่าจะทำงานกันอีกสักกี่เดือนกี่ปีกี่วันเอ้ยนี่ผมมีเงินฝากด้วยแล้วก็โอ้ยผมเฮ้ยการที่เปย์เงินนี่มันทำให้ เราเป็นคนรวยด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้เอาละผมมีแฟนแล้วผมมีอุ้ยตอนนี้เราอายุทั้งหมดสิบเก้าปีนะแล้วก็เราเอออยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยสามปีโอ้นานอยู่นะเนี่ยแต่ตอนนี้ค่าใช้จ่ายของเรามันเยอะมากเลยเพื่อนเอาละเราต้องเรียนนักหาแรงบันดาลใจผมสามารถกลับไปใส่เสื้อผ้ากากๆของผมได้ไหมโอ้โหไม่ได้ด้วยวิอันดับต่อไปผมจะได้แฟนใหม่โอ้อีกแต่อีกนานเลยฮะแล้วก็ตอนนี้เงินของเราแบบโอ้น้อยมากเราเริ่มจะจนแล้วอ่ะโอ้ไม่มีเงินเรียนตอนนี้ต้องทำงานใหม่หางานใหม่เจ้าหน้าที่เสิร์ฟเจ้าหน้าที่เสิร์ฟงานใหม่งานใหม่ด่วนด่วนเพื่อนเอ้ยฉันไม่มีเงินในการร่ำเรียนแล้วโอเคผมมองแล้วว่าเราจะแบบเอิมจนน่ะจนถึงขั้นแบบล้มละลายได้เลยนะเพื่อนโอเคอาชีพต่อไปนายหน้าโอ้นายหน้านี่น่าจะทำให้เราแบบโอ้เงินเดือน หนึ่งจุดสาม เลยอะแล้วตอนนี้ก็เนื้อเรื่องวิ่งเข้ามารัวๆเลยเพื่อนน่าจะมีอาชีพใหม่อู้เฮ้ยนักขายสมุนไพร โอ้นักขายสมุนไพรเพื่อรักษาโรคของเพื่อน <laughs> อาชีพที่ดีเอาไว้ประมาณนี้ทุกคนเอาไว้มาเจอกันใหม่ฮะรักทุกคนไปแล้ว